สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้โปร และบอทนะครับของ Seal Origin นะครับ เบื้องต้นนะครับเข้าเกมมาถึงหน้าตัวละครแล้วนะครับ ให้กรอก User ของเว็บโปรนะครับ แล้วก็ นำคีย์ไปกรอกหน้าเว็บ แล้วก็ กดเลือกจอเกมได้เลย ถ้าต้องการใช้ฟังก์ชัน Auto HP AP ก็ให้ติ๊กตอนนี้เลยนะครับ อันนี้ผมจะติ๊กออกก่อน <coughs> แล้วกดเข้าเกมเลย เนี่ยนะฮะ Auto AP HP ก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะฮะส่วนฟังก์ชันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการตีรัวนะฮะ อันนี้ตีธรรมดาไกลขึ้นนะครับ ดูตัวอย่าง ผมจะใส่ไว้แค่9ช่องนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็น skill ไม่ cooldown นะครับ แต่ห้ามใช้สำหรับบอทนะครับ ให้ใช้สำหรับเล่นมือเท่านั้น อันนี้ skill เร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ปาลูกดอกอัตโนมัติ แนะนำใช้ตอน PVP นะครับ อันนี้ XP ไม่จำกัดก็คือ combo ไม่จำกัดนะครับ ตอนใช้หลอดสีแดงน้ำเงินนี้จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ <coughs> อันนี้เพชรโบนัสก็จะเป็น ให้สัตว์เลี้ยง ได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าปกตินะครับ ตอนให้อาหาร คือสามารถสั่งให้มันกินของที่เราต้องการได้ ให้มันชอบ ของที่เราต้องการได้ฮะ <coughs> อันนี้คือสัตว์เลี้ยงไม่หิวครับ ที่เขียนตัวแดงๆไว้ อันนี้คุย NPC ล่าสุด เอาไว้ใช้พวกทำ quest นะฮะ อันนี้ ฟังก์ชันนี้นอนเร็วนะครับ ตอนนอนทำให้ AP เด้งไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือauto เนี่ยฮะ HP AP Hack Skill ก็คือ จะมีแค่ทำให้ไกลขึ้นและกว้างขึ้นเท่านั้นนะฮะ ติ๊กแล้วก็ ถ้าเป็น skill หมู่มันจะกว้างขึ้นนะครับ แต่ถ้า skill ไม่หมู่เนี่ย ต่อให้ใส่เลขไปกี่ช่องก็จะไม่กว้างขึ้นนะครับ ไกลก็คือ skill จะไกลขึ้น เหมาะสำหรับพวก skill ไกลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ช่องมันกว้างขึ้น ส่วนบอท <coughs> ผมจะสอนคร่าวๆครับ อันนี้ใส่เป็น ช่องคีย์ลัดของ skill นะครับ อันนี้จะเป็นคีย์ลัดของ buff นะครับ สมมติ buff มัน5นาทีนะครับ 5นาที แล้ว นาทีหนึ่งมีกี่วิ 60คูณ5 คูณ60คูณ5เท่ากับ300 <coughs> สมมุติ buff หนึ่งเนี่ย มัน5นาที เป็น buff นอนหลับอย่างนี้นะฮะช่องไหนเอ่ยช่อง0ใส่0แล้วก็300ทุก300วิหรือ5นาทีเนี่ยมันจะกดนำ0ครั้งหนึ่งนะครับ อะไรประมาณนี้อันนี้คือช่อง buff skill ก็คือ สมมติมี skill ก็เอาไว้ ช่องหนึ่งอย่างนี้นะครับมันก็จะ skill นำวันรัวๆเลย <coughs> ส่วนช่องนี้ก็คือ add monster คือ monster ทุกตัวเนี่ยจะมีเลขประจำตัวของมันนะครับต่อให้มันตายแล้วเกิดมาใหม่เนี่ยมันจะเป็นเลขประจำตัวเดิม คลิกแล้วก็ add นะครับคลิกแล้วก็ add คลิกแล้วก็ add ครับ ถ้าคลิกแล้วก็ add แล้วมันติดลบนะครับให้ทำการปิดเกมแล้วก็ปิดโปรนะครับแล้วก็ทำการกดเริ่มใหม่ ตรงนี้ติ๊กเดิมนะครับแนะนำติ๊กเดิมไปก่อน อันนี้คือถ้า AP น้อยกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เลือกนอน แล้วก็ต้องใช้ฟังก์ชันตัวนี้ด้วยนะครับนอนเร็วตัวนี้ <coughs> อันนี้คือคำสั่งปิดเปิดเก็บของนะครับ แนะนำให้ติ๊กรัวๆด้วย อันนี้ก็ใส่ประมาณ500ถึง1,000นะครับ500คือ 0.5 วินะครับ 1,000 คือ 1 วิ อันนี้คือ skill ไม่ออกแนะนำให้ติ๊กอย่างเดียว30 30ก็ใส่ ประมาณ15ถึง30นะครับ ถ้าจะบอทด้วยการใช้ skill นะครับ ความเร็วโปรแกรมคือ 1,000 เท่ากับ 1 วินะครับก็คือ อยากให้มันค้นหามอนเร็วหรือว่าใช้ skill เร็วกว่านี้แบบออก skill อะครับ ก็ยิ่งลดลง500ก็คือ 0.5 วินั่นแหละครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ